สวัสดีครับ ตอนนี้เมืองจินหลิงนี่เออเรียกว่าร้อนระอุเลยนะครับ กับข่าวใหญ่
ใช่ค่ะ ร้อนแรงมากจริง
ตี้ห่าวกรุ๊ปนะครับ เปลี่ยนเจ้าของใหม่ เป็นใครก็ไม่รู้ คุณชายเย่ ลึกลับมาก
ๆ อืม แล้วที่ฮือฮากว่านั้นก็คือ การประกาศโปรเจกต์โรงแรมใหม่
ใช่เลย มูลค่าแบบ โอ้โห หมื่นล้านบาท
หมื่นล้านนี่ตัวเลขมันสุดยอดมากนะคะ คือมันส่งผลกระทบไปทั่วเลย
ทั่วจริง ๆ ครับ วงการธุรกิจนี่สะเทือนเลยนะ คำถามคือ คุณชายเย่คือใคร ตระกูลหวัง เอ่อ หายไปไหน
นั่นน่ะสิคะ แล้วบริษัทก่อสร้าง บริษัทตกแต่งภายในทั้งหลายในเมืองนี่หูผึ่งกันหมดเลย
ก็แห่งแหละครับ เค้กก้อนใหญ่ขนาดนี้ใคร ๆ ก็อยากได้ส่วนแบ่ง
แต่แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือการได้ร่วมงานกับตี้หากรุ๊ปตอนนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นการสร้าง connection กับเจ้าของใหม่
อ้อคนที่มีอำนาจคนใหม่
ใช่ค่ะ คนที่ดูทรงอิทธิพลมาก การได้เข้าไปใกล้ชิดนี่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะ
เข้าใจเลยครับ แล้วแรงกระเพื่อมนี้มันก็ไปถึงตระกูลเซียวด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะนายหญิงใหญ่เซียว
ครับ ได้ยินว่าท่านมองเห็นเป็นโอกาสทองเลย
ใช่ค่ะ เรียกประชุมครอบครัวด่วนเลยแบบเป้าหมายชัดมาก
คือต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ให้ได้
ถูกต้องค่ะ ต้องเข้าไปให้ได้ ดูเหมือนเดิมพันครั้งนี้จะสูงมากสำหรับตระกูลเสี่ยว
สูงยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อย
คือต้องเข้าใจก่อนว่าตี้หาวกรุ๊ปเนี่ยเอ่อที่ผ่านมาแทบไม่เคยมองตระกูลเซียวเลยนะคะ
อ๋อเหรอครับ ไม่ได้อยู่ในเรดาร์ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่คราวนี้นายหญิงใหญ่คือทุ่มสุดตัวเลยนะ ประกาศกลางที่ประชุมเลย
ประกาศว่าอะไรครับ
ประกาศว่าถ้าใคร ใครก็ตามนะ ไปเจรจาดีลร่วมมือมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทมาได้
ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน
จะได้ตำแหน่งใหม่ไปเลย หัวหน้าบริษัท
โห ตำแหน่งที่ไม่เคยมีมาก่อน
ใช่ค่ะ ไม่เคยมีมาก่อนเลย นี่แสดงว่าแกคาดหวังสูงมาก แล้วก็เอ่อสร้างแรงกดดันให้คนในตระกูลแบบสุดๆ ไปเลย
ฟังดูแล้วบรรยากาศในตระกูลเซียวตอนนั้นคงตึงเครียดน่าดูเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันมีความขัดแย้งในตัวนะคือ ความทะเยอทะยานของคุณย่ากับความรู้สึกจริง ๆ ของคนในตระกูล
ที่อาจจะรู้สึกว่ามันเกินตัวไปหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ คือพวกเขาก็รู้สถานะตัวเองดี ว่าเทียบกับเตียฮากรุ๊ปแล้วมันห่างกันเยอะ
แล้วในที่ประชุมเป็นยังไงบ้างครับ มีใครกล้าเสนอตัวไหม
ตอนแรกนี่บรรยากาศน่าอึดอัดมากเลยค่ะ เริ่มจากเซียวไห่หลง หลานชายคนโปรด
ครับ เขาว่าไงครับ
ก็เปิดมาก็แขวะเย่เฉินก่อนเลยตามสไตล์เขา
อ้าว ลูกเขยแต่งเข้าคนนั้นน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอคุณย่าถามว่าใครจะอาสา ทุกคนเงียบกริบ
เงียบเลยเหรอครับ
เงียบสนิทค่ะ พอคุณย่าหันไปถามเซียวไห่หลงโดยตรง
ครับ ตัวเต็งเลยนะนั่นหลานรัก
เขากลับปัดเลยค่ะ บอกว่าคุณย่าครับ ขนาดตระกูลหวังยังโดนไล่เลย พวกเราจะไปสู้หน้าเขาได้ยังไง อะไรทำนองนี้
โห พูดแบบนี้ออกมาเลย
ค่ะ แล้วคุณย่าก็เลยสวนกลับไปแรงมากว่า ไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าเย่เฉินซะอีก
โอ้โห แรง แสดงว่าผิดหวังในตัวหลานชายคนนี้มาก
ผิดหวังอย่างแรงเลยค่ะ และที่น่าสนใจคือการเปรียบเทียบกับเย่เฉินเนี่ยแหละ
ครับ
คนที่ปกติเหมือนไม่มีตัวตน
ใช่ครับ
กลายเป็นไม้บรรทัดวัดความไม่ได้เรื่องไปซะงั้น
และเย่เฉินล่ะครับ เขามีปฏิกิริยายังไงบ้างในสถานการณ์นั้น
เย่เฉินนี่แหละค่ะที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนแบบเงียบๆ
ยังไงครับ
คือในขณะที่ทุกคนกำลังอึ้งๆ หรือปอดแหกกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะเซียวไหหลง
ครับ
เย่เฉินกลับกระซิบให้กำลังใจภรรยาเขาเซียวชูหรัน
อ๋อกระซิบว่าเลยครับ
บอกว่าไม่ต้องห่วงคุณทำได้แน่ อะไรประมาณนี้ค่ะ
โห ให้กำลังใจภรรยาทั้งๆที่สถานการณ์มันดูยากมาก
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นอะไรบางอย่างที่น่าสนใจในความสัมพันธ์ของคู่นี้ แล้วก็พลวัตในครอบครัวนี้ด้วย
ครับ แล้วแล้วเซียวชูหรันเธอก็เลย
นั่นแหละค่ะ จุดสำคัญเลย คือตอนแรกเซียวชูหรันก็ลังเลนะคะ เหมือนคนอื่นๆนั่นแหละ
ครับ
ก็คงกดดันน่าดู แต่พอได้ยินคำพูดสามีเหมือนได้กำลังใจ เธอก็เลยรวบรวมความกล้า
ครับ
แล้วก็ลุกขึ้นยืนบอกคุณย่าว่า คุณย่าคะ หนู หนูจะลองดูค่ะ
โห กล้ามาก ลุกขึ้นมาท่ามกลางความเงียบและความไม่เชื่อมั่นของทุกคน
ใช่เลยค่ะ เป็นการตัดสินใจที่แบบพลิกสถานการณ์เลยนะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ ก้าวออกมารับภารกิจที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยจริง
อืม ท่ามกลางสายตาของทุกคนในตระกูล แต่ก็เพราะแรงหนุนจากเย่เฉินสามีของเธอ
ๆ ครับ สรุปก็คือเซียวชูหรันเป็นคนอาสาในที่สุด
ใช่ค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้ของเซียวชูหรันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยล่ะค่ะ แล้วก็คงมีเรื่องราวตามมาอีกเยอะแน่ๆ
น่าติดตามมากครับ
แต่มันก็มีคำถามที่น่าสนใจนะคะ อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดู
ครับ อะไรครับ
คืออะไรคือแรงผลักดันจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจที่กล้าหาญขนาดนี้ของเซียวชูหรัน
อืม น่าคิดนะครับ
เป็นเพราะแค่อยากพิสูจน์ตัวเอง หรือเพราะเชื่อมั่นในคำพูดของเย่เฉินจริง ๆ หรือว่ามันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
หรือมีแผนการอะไรบางอย่างที่เรายังมองไม่เห็นในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของตระกูลเซียว
ใช่ค่ะ อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ ใครจะรู้ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปนะคะ